เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ไหม
ไปใหม่ดีไซน์
ใส่ไหมรีบมารับพี่ดีไซน์เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่บ้านน้องดีไซน์กันอีกแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
วันนี้นะคะแม่เกดก็จะพาน้องเกลลี่นะคะมาถ่าย MV เพลงรักควรมีสองคนอีกรอบนึงแต่เป็นคนละเวอร์ชั่นกับที่เคยลงก่อนหน้านี้นะคะเป็นคนละดนตรีนะคะรอบนี้จะเป็นดนตรีแนวอินเตอร์นะคะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้าทำผมให้น้องเกลลี่ก่อนค่ะตอนนี้น้องเกลลี่แต่งชุดสีดำแล้ววันนี้เราเป็นทีมอะไรคะ
เมียน้อย
เมียน้อยนะคะลงช่องดีไซน์เรคคอร์ดนะคะแล้วก็เมียหลวงลงช่องเกลลี่มิวสิกแล้วก็เกลลี่คลิปนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราแต่งตัวกันวันนี้จะทำผมทรงอะไรคะ
ส่ง
หัวใจเหรอทำไม่เป็นเหรอทำไม่เป็น เอาเสร็จแล้วค่ะยืนหน่อยยืนให้เพื่อนดูหน่อยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
และตอนนี้เราก็จะไปแต่งหน้าแล้วนะคะทุกคนนี่ตอนนี้น้องดีไซน์ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่งหน้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนคอยติดตามนะคะว่าเราจะไปถ่าย MV กันที่ไหนนะคะ นี่เริ่มแต่งหน้าแล้วนะคะ
นี่นะคะ ที่แม่เกดเอาแปรงมาทานะคะทำมาจากขนช้างแมงมอสนะคะ <laughs>
ตอนนี้เราใกล้จะแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้โหช่วงนี้ก็จะแต่งหน้าบ่อยหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่สายไหมเจอเจ้าเป็ดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชอบเล่นอย่างนี้
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กัดแล้ว
โอ้ยเป็ดเป็ดเป็ด โอ้ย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  <laughs> ใช่ไหม อย่าทำเราใช่ไหม <laughs> นี่นะคะน้องเป็ด โอ้โห
แม่กุ้งของในกล่องนั้นคืออะไร กล่องที่มันนะ
<laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เกลลี่กับน้องดีไซน์ก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราออกมาร้านอาหารกันใช่ไหมคะลูก นี่กำลังทานอาหารกันอยู่นะคะ นี่เลย เป็นต้มจืดร้อนๆน่ารับประทานมาก มีไก่ด้วยนะคะ ไก่ทอดนี่เลยนะคะ อาหารเต็มโต๊ะเลย อร่อยไหมคะเกลลี่
อร่อย
นี่น้องเกลชิมแล้วนะคะ ทุกคน อร่อยมากเลย นี่ต้มจืดเต้าหู้สาหร่ายนะคะ น่ารับประทานมากอร่อยมาก
เต้าหู้สาหร่าย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีปลากระพงทอดน้ำปลา มีไก่ทอดน้ำปลานะคะ มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ ว้าว น่าทานมาก เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะถ่าย MV ให้ทุกคนดูกันนะ เป็นกำลังใจให้สองสาวด้วยการกดไลค์กันเยอะๆนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว <laughs> สองสาม
แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
นี่เราถ่าย MV เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้านน้องดีไซน์นะคะ ใส่ไหม ใส่ไหมรีบมารับพี่ดีไซน์เลย จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมลูก เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
ไปบ้านหนู
ไปบ้านพี่เกลลี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใส่ไหมจูจอมพี่เกลลี่เลยใส่ไหมจูจอม ใส่ไหมจูจอ
ใส่ใหม่จู่โจมพี่เกลลี่
จอม
พี่เกลโดนแล้ว
จอม จูจอมพี่เกลลี่เลย